เข้าไปได้ยังครับผมเข้าไปได้ไงครับ ครับพี่พี่การลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลตอนนี้อยู่ หันหลังที่เป็นมาบุญครองที่มันมีแนวตำรวจของท่านกั้นอยู่ที่ให้ผมเข้าไปคุยกับท่านพระพงศ์ได้ไหมครับเข้าไปกับสสไม่กี่คน เส้นเส้นที่เป็นใช่ครับที่เป็นเส้นทางอากาศอาคารครับไม่ใช่ จุฬาครับจากจุฬาครับ ครับมาจากยุทธศาสตร์จุฬาครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ ซ้ายมือเป็นมาบุญครองขวามือเป็นสยามครับ ใช่ ครับ ยืนอยู่ตรงหน้าลูกน้องท่านที่เป็นตำรวจนะครับที่เป็นแนวกั้นอยู่ครับผมรอท่านอยู่เดี๋ยวผมเข้าไปกับ ครับ ครับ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 ขอบคุณมากครับ
เข้าได้ไหมคะ
ก็ตั้งใจจะบอกว่าให้ท่านมีอะไรไหมแล้วก็เอาพยาบาลเข้าพื้นที่ถ้ามีใครอยากจะกลับบ้านก็อยากให้ท่านช่วยอำนวยความสะดวกเพราะว่า บี ที เอส มันติด ปกติแล้วถ้าเกิดมันมีกรณีอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักต่างเนี่ยตามหลักสากลแล้วมันต้องมีพยาบาลเกือบสองสามเท่าของ จำนวนรถที่เข้ามาแต่ว่าก็ยัง แล้วก็ยังมียังมีกลับแล้วแต่ว่าได้รับรายงานมาที่แค่แค่ไหนไม่รู้เพราะว่ามีคนเล็กๆที่ยังติด
ลมลมนี้เก็บได้ไหมน้ำมันหยดมากเลย
ยังไงเดี๋ยวขอ
ตอนนี้คุณทิมพิธาจะมีการเข้าไปเจรจานะครับผู้ชมเพื่อให้ยุติการ
ขอเอาคนที่ ติดตามที่ต่างๆให้ออกมา
ครับ
นะครับก็พยายามอยากจะเจรจากับท่านพระพงศ์ว่าที่มีคนติดอยู่แล้วก็มีความตั้งใจที่อยากจะ
ไม่
กลับบ้านเนี่ยก็อยากจะขอไปพาพวกเขาออกมาเพื่อที่จะให้การ
ตอนตอนนี้มีคนติดอยู่เยอะมากไหมครับ
ให้การ ไม่ไม่แน่ใจแต่ว่ามีกลุ่มย่อมย่อมแล้วก็เมื่อกี้ได้สอบถามท่านท่านบอกว่าท่านไม่ทราบว่ามีกี่คน
ทาง ทางผู้ชุมนุมเองดูหวาดกลัวไหมครับ
ข้างในนั้นไม่มีไม่มีผู้ชุมนุมเหลืออยู่แล้วครับแต่ว่าอย่างน้อยก็ได้ท่านได้ยืนยันมาว่าไม่ได้มีมาตรการที่รุนแรงไปกว่านี้ไม่มีแก๊สน้ำตาแล้วก็ไม่มีกระสุนยางก็มีความตั้งใจที่จะไปนำคนที่อยากจะกลับบ้านแต่ว่าติดอยู่ไปสถานที่เพื่อที่จะกระจายสสไป นำคนเหล่านั้นออกมาเพื่อที่จะให้กลับบ้านได้อย่างปลอดภัย แต่ท่านพระครูบอกว่าก็ยังไงก็ต้องจับก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ตชด
คือตอนตอนนี้เขาจับอยู่ใช่ไหมคะ
ยังจับอยู่ครับ
นำนำตัวไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
ได้ยินว่าเป็นหลักร้อยอยู่ที่ตชดตอนนี้ท่านก็ยังยืนยันว่ายังไงก็ยังต้องต้องจับอยู่แล้วก็ท่านที่พวกผม เข้าใจว่ามีหลายคนอยากกลับบ้านแต่ว่าติดอยู่นะอยู่ลานกีฬาบ้างหลายๆที่บ้างตามที่ได้รับรายงานมาก็พยายามอยากจะไปพาคนพวกนั้นกลับบ้านในฐานะที่เป็นผู้แทนราษฎรเท่านั้นเอง
จากการสอบถามอะค่ะ
ที่เหลือค่อยว่ากัน
จากการสอบถามเนี่ยทางท่านภัคพงศ์ได้บอกไหมคะว่าได้มีการใช้กระสุนยางหรือว่าอะไรที่มันรุนแรง
เมื่อกี้ท่านให้ให้ท่านสัญญากับผมแล้วครับว่าไม่มีมาตรการที่รุนแรง
แต่ยังยืนยันว่า
แต่ยังยังไงว่าก็ต้องจับแล้วก็ไปที่ตชดแล้วก็ระดมเอ่อสสทั้งพรรคก้าวไกลแล้วก็เรียกร้องพรรคฝ่ายค้านให้ ไปเจอกันที่นั่นก็
คือตอนนี้คือตอนนี้อยากจะฝากอ่าห้าพรรคยังไงบ้างคะเพราะว่าคือก่อนหน้านี้ทางฝ่ายค้านก็มีค่ะ
น่าจะรับรอง ไม่ต้องฝากแล้วครับไม่ต้องฝากเพราะว่าเมื่อวานมีประชุมหัวหน้าพรรคมีท่านสมพงษ์ท่านสงกรานต์
ค่ะ
แล้วก็มีตัวแทนจากหลายๆพรรคก็ได้เตรียมเอกสาร หลักประกันที่จะคอยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่โดนรวบจากประสบการณ์ที่ตั้งแต่คืนวันที่สิบสามถึงสิบห้าเนี่ยหลายคนโดนลูกหลงทั้งนั้นครับบางคนมาเป็นครั้งแรก แค่อยากจะรู้ว่าเป็นยังไง บางคนมารับแฟน ที่พ่อเป็นคนอยู่ บางคน เป็นเด็ก ที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่โดนจับมาแล้วก็ไม่รู้ว่ามีการประกาศอยู่ใช่ไหมครับบางคนอาจจะทำงานอยู่แถวนี้หรืออะไรอย่างนี้ที่ไม่ไม่ได้ต้องการที่จะชุมนุมก็มีน่าจะมีเยอะแล้วก็น่าจะมีที่โดนจับเยอะแต่ตอนนี้ก็ต้องมีคดีติดตัวไปเพราะว่าบางคนอาจจะมาแถวนี้หรือเดินผ่านแถวนี้แล้วโดนรวบไปก็น่าจะเยอะถ้าจากที่ดูในสองสามวันที่ผ่านมา